ทานอะไรคะ รู้สึกเหนื่อยใจอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อยากว่ายน้ำเป็น
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้เห็นน้ำท่วม
เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรคะคุณพี่
เออลาดพร้าวเหรอคะลาดพร้าวก็ท่วมเหรอพรุ่งนี้หนูไปถ่ายลาดพร้าว
ลาดพร้าวเหรอคือต้องขออย่าให้พรุ่งนี้ฝนตกถ้าฝนตกอ่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าฝนไม่ตกอ่ะไม่มีปัญหา ขอดูพยากรณ์อากาศสิ
พี่ก๊อตสอนลิชี่ว่ายน้ำเลยค่ะพี่ก๊อตเคยพยายามสอนแล้วแหละ
โอ้นี่ไง พรุ่งนี้
โอ้พรุ่งนี้หนักมากคืนนี้หนักมากเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มันดูยังไงเขายังดูไม่เป็นเลย
โอ้โหนี่ไง นี่ไงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่มันคือเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ที่จะตก
อ๋อ
โอ้โหตกไปยาวๆทำไมเขาถึงวางลูกเด็กก็ไม่รู้ จองคนขับรถไปแล้วด้วยเดี๋ยวถามน้องก่อน
ไปได้แหละถ้ารถมันไม่เตี้ยรถเราเตี้ยไง
ไม่ได้หมายถึงรถเตี้ยกลัวกองยก
อ๋อเขาก็ทำต้องทำงานแหละ
และ ทำไม
ถ้ามีเรื่องไหนที่ถ่ายตั้งแต่
เขาต้องทำงานเลยนะ
ทำงานแล้ว ถ้ามีเรื่องไหนที่ต้องเจอโควิดแล้วพอพ้นโควิดมาเจอน้ำท่วมอีก
ที่สุด
ก็คือที่สุดนะ
เขาบอกน้ำท่วมแล้วลิชี่ใส่ชุดว่ายน้ำได้
ไม่เกี่ยวเลย ทุกคนอยากให้ยูใส่ชุดว่ายน้ำเพราะอะไรอยากเห็นยูเพราะเห็นอยากเห็นยูสาวเหรอ
เพราะว่ายูไม่อยากไง ไม่เพราะว่ายูไม่อยากไง ทุกคนสู้ยูอยู่
อ๋อ อันนี้ไม่ค่อยนี่เนาะ เหมือนเป็น
แห้ง แห้งเหรอ
มัน มัน ไม่เหมือนในรูปเลยอะ นี่ว่าเขาสั่งเพราะเขาเคยเห็นยูทำ
หรอยูก็เลยอยากรู้ว่าเขาทำอร่อยแค่ไหน
อืม
หมายถึงเขาเนี่ย
ไม่ เขาสั่งเลยเพราะเราคิดว่ายูน่าจะชอบอะไรแบบนี้
อ๋อเปล่าตอนนั้นเขาทำเพราะเขาแค่อยากแบบ
ลอง
แบบเขาเรียกว่าอะไรอะให้ยูเปลี่ยนบ้างยูบอกยูเบื่อข้าวแล้วไง พี่ก๊อตสอนลิชี่ว่ายน้ำเลยค่ะ โอ๊ยทำไมรู้สึกมึนหัว
ลองไปถามร้านกางเกงได้ไหมว่าเขาขยายเอวได้ไหม
หนูมีคำถามถามในนี้ก่อนเบื้องต้น คือโจทย์มีอยู่ว่าพี่ก๊อตอยากแก้ไซส์กางเกงค่ะแต่เป็นกางเกงที่ซื้อมานานมากแล้วแล้วมันเล็ก พี่ก๊อตก็เลยจะ ไปแก้โดยการทำให้มันใหญ่เอวให้เอวมันใหญ่ขึ้น หนูเคยเห็นแต่แก้เอวให้มันเล็กลงอะแต่ถ้าแก้เอวใหญ่ขึ้นมันทำได้ด้วยเหรอคะ
มันต้องต่อเนื้อยีนเข้าไป
ไม่คือยูอะฟิตไปทั้งขาลงไปจนถึงต้นขาเลยใช่ไหมเพราะว่าเราเล่นกล้ามอะไรด้วย มันไม่ใช่แค่ขอบเอวถูกไหม
อืม
มันต่อเอวไปแต่ว่าสะโพกก็ฟิตต้นขาก็ฟิตไง
เกงมัน เกงมันหด
เป็นกางเกงยีนเดฟอะค่ะทุกคนมันทำให้ใหญ่ขึ้นได้หรอ
ได้แต่มันต้องต่อเขาเคยไปแก้มันต้องต่อยีนออกมามันสมมติยีนใช่ป่ะเขาต้องเอาออกแล้วก็เสริมยีนเข้าไป
ไม่แต่ทรงมันก็จะแปลกๆหรือเปล่า
ก็เนี่ยเดี๋ยวลงไปถามแต่ถ้าทำในช็อปให้ในช็อปดูน่าจะขับได้ดีกว่า
อ๋อต้องเพิ่มเนื้อผ้าเลยนะต้อง เติมผ้าทั้งแถบทั้งขาเลยใช่ไหมคะขยายเอว
ไม่ขาเอวค่ะขามันขยายไม่ได้อยู่แล้วตรงนี้ขยายไม่ได้
อยู่ ก็ตรงนี้ก็ฟิตไม่ใช่หรอ
ถ้าตรงนี้ขยายไม่สวย
ก็ตรงนี้ก็ฟิตไม่ใช่หรอ
มันได้ ตรงนี้ฟิตมันไม่เป็นไรมันทนได้แต่ตรงเอวอะฟิตแล้วมันทรมานเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเอวมันแน่นมากเลยเพราะรุ่นนี้มันเล็กมาก
อ๋อ ปลดกระดุมสิ
ซื้อใหม่ค่ะ
ปลดกระดุมสิ ปลดกระดุมสิ ปลดกระดุมสิ
ให้ปลด
ปลดสิ มันหายใจไม่ออกอ่ะไม่ใช่เหรออย่าเป็นลมนะ ผู้หญิงทำบ่อยนะคะกินข้าวเสร็จแล้วก็แอบเอาตะเข็บออกอ่ะ มันเป็นเรื่องปกติมากเลยของ สาวสาว เรื่องนี้
ที่หอมหอม
อย่าทำ อย่า ก็ชอบดมรองเท้าอะค่ะทุกคน มีวิธีแก้ไหมคะ เขาบอกขยายแต่เอวทำได้ลองไปคุยดูแล้วกัน
หกโมงแล้วไม่รู้ช็อปปิดยัง
ทำไมไม่
อันนี้มันเสียดายมันแพงนะเนี่ย สมัยซื้อตอนสมัยเข้าวงการใหม่ๆทุกคนต้องใส่ยี่ห้อ คนที่เป็นเด็กเท่
วันนั้นถ้าแม่ไม่บอกว่าให้ทิ้งเถอะก็ไม่ทิ้ง
เสียดาย
เขาบอกแกไม่ได้แฟนพี่ก็เป็นเพิ่งรู้ว่าคนอื่นเป็นด้วยเขาบอกอยู่ชอบดมรองเท้า
หมายถึงว่าแกล้งเก่งหรือว่าแกล้งนิสัย
แกนิสัยดมรองเท้า
อ๋อ ชอบดมพวกที่เป็นรองเท้าหนังครับหอม อ้าว ไม่ใช่รองเท้าโรงเรียนนะรองเท้าโรงเรียนไม่เคยดมนะ รองเท้าแฟชั่นที่ซื้ออะไรเงี้ยชอบ รองเท้าโรงเรียนจะไปดมทำไม เขาบอกว่าเพื่อยูอ่ะป้าปิดไลฟ์เถอะ
<laughs> ไม่ไรละแม่
ไปซื้อเสื้อใหม่ปะ เนี่ยอยู่ร้านนี้มั้ง
บ๊ายบายค่ะทุกคนโดนแบน ไม่ได้ไม่ได้ TikTok แบนนะพี่ก๊อตแบน อะไรอะแก้ดมรองเท้าแก้ไม่ได้ <laughs> มีคน
ชู่แบบ
มีคนชอบดมรองเท้ากันเต็มเลย
นี่ถ้ารองเท้ามันแบบเหมือนเราขอทิชชู่หน่อยครับแล้วเดี๋ยวเช็คบิลครับ
เปิดโลก
คือเหมือนถ้าว่าถ้าเป็นรองเท้าที่มัน
กินยังไม่หมด
ที่มันพรีเมียมอะไรเงี้ยกลิ่นมันจะหอม
กินหน่อยได้
เดี๋ยวดูนะ เออที่ที่ถ่ายให้ดูอ่ะแต่ก็ว่าก็ขัดดีอยู่นะแต่ก็ราคาก็เอา เก้าห้า เก้าห้า ใช่แต่มันก็ไม่ได้เงามากนะ ตัวเต็งใช่แต่มันก็ไม่ได้เงามากเลยแต่มันก็ลงบำรุงลงอะไรให้อะไรเงี้ย อืมตอนแรกจะขัดเงา ยาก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 เมื่อวานลองซื้อไอ้ตัวเซตมาขัด โอ้ เหรอ อ๋อคือถ้าคือถ้าซื้อในร้านเขาเนี่ยเขาก็จะขัดให้ฟรีใช่ป่ะ มันเริ่มต้นเท่าไหร่นะราคา หกพันต่อกัน อ่า
ทานก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อคุณเน้น
เฝ้าน้องลิ้นไม่กล้าทิ้งจอเลย ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนชากาแฟเรานะคะ แล้วก็ใครที่สนใจก็กดในตะกร้าได้เลยนะคะ ใช่ค่ะหนูอิ่มแล้ว แล้วก็มันเหลือเยอะเสียดายอะค่ะ พี่ก๊อตกินข้าวไปหมดแล้ว ก็เลยช่วยกินข้าวที่เหลือให้หมด สร้อยสวยเหรอคะ ของ ของ เอช แอนด์ เอ็ม มั้งคะซื้อนานแล้ว ไปทำงานมาค่ะ แล้วก็ได้ไว้ชื่อ ลิปพี่เจนซื้อให้ค่ะ นี่น่ารักมากๆ พี่เจนซื้อให้วันเกิด ของ ไม่ได้ไม่ได้รีวิวแบรนด์นะคะ อวดของขวัญ พี่เจนนี่คนจ่วยจื้อให้ แต่ว่าสีสวยจริงค่ะ ก็เลยอยากแนะนำว่า ไปลองทดลองกันได้ มันแบบสีตอนแรกคิดว่าแบบหูต้องทายากแน่เลย แต่ว่า อันนี้ทาแล้วมันสีแบบธรรมชาติมากๆค่ะ แล้วมัน หนูเป็นคนปากแห้งใช่ไหมคะ เวลาทาอันอื่นแล้วรู้สึกว่า มันจะยิ่งทำให้ปากเราดูแห้งเข้าไปอีก แต่อันนี้ไม่เป็นนะคะ แบบทาแล้ว มันมันแมตต์แล้วมันก็ไม่แห้งด้วยอะแบบแปลกมากๆเลยที่ ที่มันไม่ทำให้แปลกปากเราแห้ง ทั้งที่ปากเราแห้งอะค่ะ งงไหมคะ <laughs> ทาให้ดูหน่อยเหรอคะ เมื่อกี้ทาไปแล้วอะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวซับปากแล้วเดี๋ยวทาให้ดูใหม่นะคะ สีอะไรเหรอคะแป๊บนึงนะคะ ดูไม่เป็นนะแป๊บนึงนะ ไม่ค่อยได้ซื้อเครื่องสำอาง ดูยังไงอะคะมัน มันตัวเล็กจิ๋วมากมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะทุกคน หนูคิดว่า มันเล็กไปหรือว่าสายตาหนูสั้นแล้วก็ไม่รู้ว่ามองไม่เห็นเลยอะ มันมีเลขหนึ่งเขียนว่าสองศูนย์แปดค่ะทุกคนไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่ามันมันมีตัวเลขเยอะมาก แล้วก็ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งใช่หรือเปล่าคะ โอ้ยดูไม่ได้อะ นัมเบอร์อยู่ที่กล่อง ทิ้งกล่องไปแล้วค่ะทุกคน เอาเป็นว่า สีประมาณเนี้ย อืมสองศูนย์แปดถูกแล้วใช่ไหมคะ สองศูนย์แปดค่ะทุกคน ไม่ใช่ใบหวยนะคะ หนูยังมี Apple Crumble เหลืออยู่ พี่ก๊อตไปเข้าห้องน้ำค่ะ ใช่ค่ะสอนเรื่องเสื้อผ้าเก่ง เอาจริงเสื้อผ้าที่ถ้าไม่ใช่แบบ ไม่ใช่มีคนส่งมาให้รีวิวอ่ะ ก็ก่อนเลือกให้ทุกตัวเลยค่ะ เพราะว่าหนูไม่ค่อยมีเสื้อผ้า และให้เลือกซื้อเองก็จะชอบซื้อแต่ชุดกีฬา ได้รับแล้วค่ะ ของขวัญวันเกิดขอบคุณมากเลยนะคะ น่ารักมากเลย ไม่รู้จะได้ใส่เมื่อไหร่ ถ้าได้ใส่แล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะคะ ใช่ค่ะพี่ก๊อตเขาชอบชอบช้อปปิ้งชอบเลือกเสื้อผ้า ชอบอะไรที่แบบสวยๆงามๆอะไรเงี้ย แต่หนูอ่ะจะชอบแบบ ชอบซื้อ ของที่เป็นแบบของเครื่องครัวอะไรเงี้ยค่ะแบบ Tupperware แก้ว ของใช้อะไรเงี้ยค่ะ ไอติมน่ารักมากขอบคุณนะคะไอติมเป็นรูปหนูทุกอันเลยอะ ฟรีซเก็บไว้ยังมีชิมไปแล้วบ้างค่ะแต่ว่ายังกินไม่หมด ยังคิดอยู่เลยว่ากินหมดแล้วก็อยากเก็บกระปุกเอาไว้ รู้สึกชอบมากๆค่ะ เดี๋ยวล้างดูก่อนว่าถ้าล้างแล้วมัน มันจะย้วยไหมเอาเก็บไว้ใส่เหรียญ <laughs> น่าจะติดมาจากหม่าม้าค่ะแม่มิวอะค่ะ แม่มิวชอบ ชอบแบบ ซื้อ Tupperware แล้วเราตอนเด็กก็ชอบห่อข้าวไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนอะไรที่เราได้ใช้บ่อยๆเราก็จะรู้สึกว่าแบบ สนใจแต่อะไรแบบนั้น แบบว่าตอนเด็กๆห่อข้าวไปโรงเรียนห่อข้าวไปกินข้าวที่แบบสนามแบด แล้วเหมือนเราก็ต้องมีแบบแก้วสำหรับใส่น้ำแข็งตอนซ้อมแบดเติมนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเหมือนแบบ ชอบแก้วอะไรอะไรพวกนี้มากๆแต่ก็ไม่ได้อยากซื้อไว้เยอะนะคะเพราะว่า ชอบ ชอบใช้แบบ ให้ ให้มันเสียก่อนทีละอันมีเยอะกว่าใช้ไม่ไม่ครบทุกอันและเสียดายเสียดายค่ะ
ไป อ้อ สวัสดีครับทุกคนกลับมาแล้วไปไปกันไปเดินเล่นกัน
มีคนหลุดหลุดออกมาจากห้องน้ำแล้วค่ะ
<laughs> เขาไม่ได้เรียกว่าหลุดเขาเรียกว่าเสร็จแล้ว
กลับมากลับมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวไปก่อนขอกินข้าวแป๊บนึง
กินอะไรไม่มีอะไรกินแล้ว อ๋อน้องกินขนมอยู่
นี่ทุกคนแล้วพี่ก๊อตอะคิดว่ามันคือ
นักไอไก่
ไม่ไก่มะนาวใช่ไหม
ไก่ทอดมะนาว
คิดว่าเป็นไก่ทอดมะนาวอะค่ะมันคือ apple crumble อะค่ะทุกคน เมื่อกี้รีวิวลิปที่พี่เจนนี่ซื้อให้ไป
อ๋อ
ทุกคนบอกว่าเขาสวยเขาก็เลยคิดว่าเป็นเพราะทาลิป
ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่หนังเอ้ยอยู่ที่ <laughs> มันอยู่ที่หน้าตา ลิปก็เป็นส่วนช่วย อี
อืมอืมนั่งสิ
แป๊บนึงกำลังอิ่ม
ไม่หมายถึงว่านั่งดีๆ
เฮ้ย
อิ่มๆก็นั่งดีๆขยับตูดมาใกล้ๆนี่เนี่ย
จะไปเดินดูของเมื่อกี้ไปพูดอะไรว่าใครไปช้อปปิ้งกันเลย
ก็เดี๋ยวไปด้วย ไม่ได้บอกช้อปปิ้งบอกว่าพี่ก๊อตชอบแฟชั่นชอบชอบดูเสื้อผ้านู่นนี่ชุดเขาอยู่เลือกให้เกือบหมดเลย
อ๋อเสื้อเสื้อ
แต่ถ้าเขาซื้ออ่ะถ้าเขาซื้ออ่ะก็จะมีแต่ชุดกีฬา
ฮะ
เขาบอกว่าถ้าเขาซื้อเองมันจะมีแต่ชุดกีฬา
ใช่เพราะน้องไม่ค่อยแต่งตัวไงน้องขี้เกียจ
แต่ถ้าเป็นชุดแฟชั่นอ่ะแล้วถ้าไม่ใช่ชุดที่คนส่งมารีวิวก็เป็นยูเลือกหมดเลย แต่ถ้าเขาซื้อของเขาชอบอะไร
ชอบ Tupperware
<laughs> ชอบ Tupperware กับแก้ว
รักมากเลยอะ ถ้าให้เลือกแบบกระเป๋าชาแนลกับ Tupperware น้องเลือก Tupperware นะ
ใช่ แล้วอันเนี้ยตลกมากค่ะเหมือนเขาแบบ เขาชอบไปดูแฟชั่นใช่ไหม แล้ววันนั้นก็เห็นแก้วแบบเป็นแก้วแบบแก้วกับ Tupperware แล้ว you ก็ไปชี้ที่มันเป็นแบบยี่ห้อ แล้วเราก็บอกว่า ไม่เอาชอบ Tupperware ถูกๆ
ไอ้พวกนั้นมันขายมันเป็น branding เนาะมันจะไม่ค่อย functional
ใช่แต่คือ คือชอบ Tupperware แต่ก็ไม่ใช่ Tupperware อะไรก็ได้นะคะ เราก็จะแบบ
ไอ้ที่มันเป็น functional
วิเคราะห์ เลือกฟังก์ชันแล้วก็ราคาดีอะไรเงี้ย
ก็ Tupperware แก้วน้ำ
ใช่
ง่ายเลย สบายเลย
ไม่เราก็ไม่ต้องซื้อมาให้เพิ่มนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยากมีหลายอัน เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีที่เก็บห้องมันจิ๋ว <laughs> แค่นี้ก็ล้นตู้แล้ว อุ้ยมีคนส่ง Tupperware มาให้หนูเป็นของขวัญวัน
มันได้ใช้ Tupperware
มีคนส่ง Tupperware ให้หนูเป็นของขวัญวันเกิด
มันได้ใช้
ลืมลืมเอาให้ you ดูมีสองอัน
หรอ
กะว่าจะห่อข้าวให้
ห่อข้าวเราได้ใช้อยู่แล้วอยู่
you เดี๋ยวห่อยะห่อยาวอะห่อข้าวให้ you ไปกรอก
ห่อยาว กินกินให้หมดปะแอปเปิลอ่ะ ไก่ทอดมะนาวน้องอ่ะเหมือนมากเลยตอนแรกก็งงเฮ้ยทำไมน้องเนี่ยแง
เห็นไหมดื้อเห็นไหมไม่ยอมกินเห็นไหมไม่ยอมอ้าปากแม่จะตีเลยนะ
อืมอันนี้
แม่จะตีปั๊บปั๊บเลยนะคะ ริชชี่ทำอะไรอร่อย
<laughs>
ริชชี่ทำอะไรอร่อยพูดสิ ไม่ใช่
อร่อยทุกอย่าง
ไม่มีอ่ะไม่มีก็บอกไม่มี
ไม่เอาเดี๋ยวน้องเสียใจ
ไม่มีไม่เสียใจ
แต่แล้วเราทำอะไรอร่อย
ไม่มีเหมือนกัน <laughs> ลอลี่อร่อยทุกอย่าง
ไปรีบกินแล้วเดี๋ยวมันจะร้านมันจะปิดเราจะไม่ได้เดิน
มันจะปิดแล้วเหรอเนี่ยไม่ถึงทุ่มเลย
ตอนนี้รถติดมากทุกคนเมื่อกี้เพื่อนโทรมาเพื่อนโทรมาคุยเล่นแหละ
แล้วก็คือเขาจะคุยงานแล้วพอเพื่อนคุยเล่นตัดสายคุยงานเขาทิ้งแล้วไปนั่งคุยเล่นกับเพื่อน
ไม่ก็นึกว่ามีเรื่องอะไรสำคัญไงตกใจปกติมันไม่ค่อยโทรมาไง
เขาโทรมาตลอดคนเนี้ยโทรมาตลอดโทรมาทุกวันเขาว่าง
อ๋อโทรมาตลอด เออเขาไม่ว่างรถติดอยู่เขาบอกรถติดเป็นชั่วโมงเลยบอกอย่าออกมานะนี่ติดอยู่พระรามเก้า
เพื่อนบอกอย่าออกมานะเหรอจากห้องน้ำมาเหรอ
อืมอย่าออกมานะ ใช่ก็เลยไม่ออกเลยอะไรอ่ะ เพื่อนโทรมาก่อนเข้าห้องน้ำ
แล้วก็เลยบอกอย่าออกมานะก็เลยนั่งในห้องน้ำยาวเลย
น่ากลัวรถติด เดี๋ยวจอสองร้อยก่อนนะ ดู Google Map ด้วย อือหือ แดงทั้งปัตตภี
เพื่อนเขาถามว่าเพื่อนอยู่พี่คริสหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นเพื่อนที่โรงเรียนตอนเด็กๆค่ะ
เพื่อนเพื่อนนอกวงการ
เพื่อนตอนสมัยน้องอยู่ประถมเลยอะค่ะ
โอ้โห เพชรบุรี โอ้โหสุขุมวิท โอ้โห
เขาบอกเขาบอกรถติดเพราะฝนตก
ใช่ น้ำท่วมไงคนกลัวน้ำท่วมกัน เราก็กลัวกลัว
หรือว่าเป็นพนักงานเขาจะเบื่อหน้าเรายัง
นิดนึงนิดนึงแหละ วิรองเท้าเลอะเพิ่งทำความสะอาดมา ทุกคนมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเมื่อวานก่อนผม ช่วงโปรโมชั่นเก้าเดือนเก้าผมเลยไปสั่งซื้อ เอ่อที่เช็ดรองเท้ามาเป็นเซ็ตเลย ยี่ห้อหนึ่ง เห็นในโซเชียล แล้วก็ไปดูรีวิวแล้วก็แบบ ว่างจังทำความสะอาดรองเท้าดีกว่า แล้วเมื่อวานก็ตื่นเต้นมากไอ้เซ็ตที่ผมสั่งไปมันมาส่ง ผมก็มานั่งขัดดูในรีวิวมันเหมือนง่ายมากทุกคนแต่พอใช้จริงๆอย่างยากมากขัดไปสามรอบอะขัดจนกล้ามขึ้นอะ ยังไม่ออกเลยอะแต่มันก็สะอาดขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้ออกเหมือนที่เขารีวิวรีวิวนี่คือรองเท้าแบบลุยโคลนมาเลยนะ รีวิวเกลี้ยงเลยอะ แต่ของผมไม่ถึงกับลุยโคลนแต่มันมีคราบดำอะขัดไม่ออก ขัดไปสามรอบอะทุกคน
น้องยังไปบอกเขาน้องเป็นเป็นเหยื่อการตลาด
เออนี่เป็นเหยื่อการตลาดนี่ช่วงนี้ดูอะไรในโซเชียลก็ซื้อหมดเลย
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าว่าง
ว่า
ตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีก็ทำ
อืม
ไม่แบบซื้ออะไรไร้สาระเลย
เวลาเวลาเราจะเบรกนะคะน้องก็จะพูดว่า ก็ทำงานมาก็อยากใช้ตังค์แล้วเวลาไม่เบรกก็จะบอกว่าเบรกเบรกกันบ้างก็ได้นะ ไอ้พวกแบบรีวิวโหดๆที่เป็นของฝรั่งอะค่ะที่แบบโอ้โหแบบดูอัศจรรย์มากๆอะ เห็นอะไรซื้อเลยวันนั้นแค่เห็นหูฟังใน TikTok ก็ ไปช็อปไปซื้อเลย
แต่มันดีหูฟังเท่มากเป็นหูฟังที่ ที่เคยคิดในตอนเด็กว่าเมื่อไหร่จะมีหูฟังแบบนี้เกิดขึ้น ตอนนี้มีแล้วก็เลยต้องมีไว้
น้องเป็น feel เหมือน เหมือน ผู้หญิงเวลาอยากลดความอ้วนนะคะบอกว่าแบบห้ามหน่อยห้ามหน่อย แต่ถ้าไม่ให้ก็จะงอนอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็ไม่ห้ามหรอก นะ
แม้แต่ว่าเรานานๆทีซื้อที ไปกินให้หมดแอปเปิ้ล
ไม่พูดละไม่พูดต่อดีกว่า ไม่ได้ห้ามเรื่องซื้อของนะ
เห็นรีวิวไม้เซลฟี่พี่เจี๊ยบยังคะคืออะไรหรอ
อ๋อพี่เจี๊ยบเหมือน สั่งว่าไม้เซลฟี่สีขาวแล้วได้อันเท่านี้มา
จริงเหรอ กลัวเฮ้ยแต่ผมก็เคยนะผมเคยเล่าให้ฟังยังอ่ะ น่าจะเคยแล้วมั้งเคยสั่งของเลยแหละ แล้วจะซื้อไอ้นี่มั้งที่หนีบผม ราคาถูก สรุป
ได้ได้อะไรนะได้มาสคาร่า
มัสคาร่า
สั่งที่หนีบผมได้มาสคาร่าอันจิ๋วมา
เออแล้วก็เลยส่งไปถามร้านว่าส่งอะไรมา สั่งไม่ได้สั่งอันนี้
แล้วร้านก็หายไป
หายก็หายไปเลย
พุงอ่ะแบบนี้
งงมาก
ไม่มีดูพุง
อืมกิน ต่อ ไปเดี๋ยวไปเดินเล่นต่อ
ไม่ดุน้องก๊อตเลยค่ะแล้วแต่น้องก๊อตเลยเป็นแบบตามใจน้อง น้องทำงานหาเงินเองก็โตแล้วให้จัดการบริหารเงินตัวเองตาล็อกแหลกตาล็อกแหลก <laughs> ตาล็อกแหลก
เร็วๆกินเสร็จได้แล้วไปเดินเล่นแล้ว
อยากซื้ออะไรก็ซื้อเลยนะ
เออใช่ ซื้อไปก่อนค่อยว่ากันใช้ไม่ใช้อีกเรื่องเดี๋ยวได้ใช้แหละสักวันหนึ่ง เราไม่ได้ซื้อของแพงเกินตัวไง เราก็ซื้อเลยจุกจิกจุกจิก
อืม อาจจะวันจะวันจะกับเจ๊จะวันเจ๊เจ๊
หลักพันสองสามพันนะ
อาจจะเจ๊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 
นานๆทีซื้อทีไม่เกินไม่ถึงหมื่น
อ๋อ
ไม่ถึงแสน
อ๋อ
อยากไปเดินเล่นแล้วนะ
ไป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 พอละไม่กินละไป
ไม่เอาแล้วหรอ ไม่เสียดายไม่เอาหรอ
อ้าปากดิ
ไม่เอาเขาไม่กินทุกคนให้พี่ฤทธิ์กินหน่อยเร็ว
ไปละไม่เอาละ ไปเดินออกไป
จะถือไปด้วยเหรอ
เดินออกไป บ๊ายบายพี่พี่รับผิดเลย
น้องงอนหน่อยไหมดูสิน้อง น้องอยากกินเรื่อยๆ
ไม่งอนไปเลย
เอารถไปซ่อมยังคะ เดี๋ยวกำลังจะกำลังทำอยู่ครับกำลังทำเรื่องอยู่มันยุ่งยากมาก
โอเคเสร็จละไปไปเลย
หืม
ไปเลย
ไปไป ไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเดินเล่นก่อนข้ามเวลาระหว่างรถติดนะฮะเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับผมบ๊ายบาย ใครที่รถติดอยู่ก็สู้ๆนะครับ